จีเจยุหงแย่งเซนวารานจบอาการรักษาเลี้ยงไข้ โอเว่นและหงอย่าหลงทางจับฟาบินโญเล่นหลังอีกได้ไหม ฟาบินโญเผยเกือบลงแดงอดเล่นกลางนานถึง4 เดือน ฟาบินโญโคตรจะเด่นโอริกี้แอสซิสคมตัดเกตแข้ง Liverpool สอยนิ่มๆไลซิกแบบหมูหมู
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้เกล็น จอห์นสันอดีตผู้เล่นสโมสร Liverpool สนับสนุนทีมคว้าตัวราฟาเอล วารานมาจากทาง Real Madrid ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะด้วยคุณภาพบวกวัยวุฒิจะสามารถแก้ปัญหาจุดบอดการป้องกันเมื่อขาดเสาหลักได้อย่างแน่นอน โดยรายงานจากทางเดียริโออาร์สสื่อสเปนอ้างมาว่าหากการต่อสัญญาวารานที่ Real Madrid ไม่สำเร็จทีมก็ต้องขายเขาทิ้งในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เพื่อหลีกเลี่ยงเสียฟรีตอนช่วงเดือนมิถุนายนปี 2022 โดยเซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกประสงค์จะมาค้าแข้งในศึกฟุตบอลอังกฤษจนชื่อของแมนยู chelsea และก็หงแดงถูกลากไปเอี่ยวกันด้วย เหตุนี้เอง GJ จึงมองว่าทีมของเจเกนคอปนั้นสมควรกระโดดเข้ามาร่วมวงล่าตัวด้วยเพราะเซนเตอร์แบ็กคือจุดอ่อนของทีมสมควรจะผ่าตัดใหญ่ไม่ใช่เลี้ยงไข้ให้กองกลางลงมาขัดตาทัพ เข็นแข้งอ่อนประสบการณ์หรือเสริมเบนเดวิสแนวรับจากลิกบรองและก็โอซานคาบักเซนเตอร์แบ็กซึ่งเล่นแต่กับทีมตกชั้นของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้ามาร่วมทีมนั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าเมื่อผู้เล่นแบรนด์เนมอย่างวารานนั้นเดินเข้าประตูมานักเตะประเภทแกะซองเติมน้ำร้อนทานได้เลยเนี่ยไม่ว่าจะเล่นกับทีมไหนก็ลงตัวไปหมดนะ สมมติคุณเล่นในฐานะทีมเยือนมาแอนฟิลด์เห็น Liverpool มีเฟอร์จิล ฟานไดค์จับคู่เซนเตอร์แบ็กกับทางราฟาเอล วารานก็คงคิดในใจนี่กูจะหาทางยิงประตูใส่ไอ้สองคนนี้ได้อย่างไรดังนั้นจึงเป็นการประกาศศักดาสำคัญหากพวกเขาสามารถเซ็นสัญญานี้ลุล่วงไปได้โดยเสนอราคาที่มาดริดมองเอาไว้สำหรับทางเซนเตอร์แบ็กเฟรนช์แมนคนนี้ก็คือ 61 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมเจเกนคอปไม่ค่อยถูกโฉลกนักเตะมือน้ำหอมสักเท่าไหร่นักคนสุดท้ายในทีมชุดใหญ่ก็คือกองหลังที่ชื่อว่ามามาดูซาโก้นั่นเอง โดยทางไมเคิลโนเวนนักวิเคราะห์ BT Sport ชี้ฟาบินโญกองกลาง Liverpool เหมาะสมทุกประการกับตำแหน่ง Man of the Match จากเกมแชมเปี้ยนลีกที่สามารถเอาชนะไลป์ซิกไปได้ 2-0 เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนัดเมื่อวานนี้เพราะเล่นเนียนตาดูเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมากมายพร้อมแนะนำผู้จัดการทีมเจเกนคอปอย่าคิดมากปล่อยเล่นตำแหน่งถนัดดีแล้ว โดยฟาบินโญถูกตัดต่อพันธุกรรมถอนไปเล่นเซนเตอร์แบ็กแก้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่ตุลาคมปี 2020 แม้ภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยจะพอกล่อมแก้มได้นะฮะ แต่ก็ผิดธรรมชาติของเขาไป กระทั่งแมตช์ที่ปุสกัสอารีนาแข้งบราซิเลียนรายนี้ได้คืนตำแหน่งถนัดอีกครั้ง และก็เล่นสุดเนียนตาเข้าสู่รุ่นพี่หงแดงคนต่อไป โดยดูหมอนั่นเล่นแล้วสบายใจเป็นอย่างมากมายเลยนะ อุ่นใจเมื่อเขายืนกองกลาง มันหายห่วงเมื่อฟามินโญอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง คุณต้องการมิดฟิลด์สักคนหนึ่งที่ปักหลักมั่นคง พิทักษ์ให้คู่เซนเตอร์แบ็กซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีม ส่วนด้านบริโอเฟอร์นานคู่วิจารณ์ก็มองทิศทางเดียวกันมาว่ากองกลางวัย 26 ปีรายนี้เหมือนโล่ที่ช่วยเกมป้องกันในการอุ่นใจ โดยเขาได้บอกว่าเขาคนนี้ทำให้เกมรับมั่นใจ เพราะเป็นคนที่หยุดบอลของทางไลป์ซิกก่อนจะถึงกองหน้าวิ่งตัดลายลงมาดักทางนั่นเอง มันอาจทำให้การตัดบอลจากแดนหลังคุณภาพตกลงไป แต่ทาง Liverpool ก็ไม่ต้องกังวลว่าต้องจ่ายบอลจากเท้าสู่เท้าทุกชุดไป ปิดท้ายกับทางปีเตอร์คราวส์นิยามมาว่าฟามินโญคนนี้เล่นกองกลางคือใช้คนถูกกับงาน เดี๋ยวเขาจะบอกว่าหมอนั่นยืนถูกตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาจับบอลแรกดี ที่ผ่านมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟสอบผ่าน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ผิดพลาดใหญ่หลวง เมื่อถอนเขาออกจากพื้นที่หากินกองกลางนั่นเอง โดยเว็บไซต์ This is Anfield ได้ให้คะแนนฟามินโญคนนี้เด่นสุดเมื่อเกมนัดเมื่อวานนี้ 8 จากเต็ม 10 กันเลยทีเดียว ยังไม่หมดแค่นั้นฟามินโญเผยเกือบลงแดงอดเล่นกองกลางนานถึง 4 เดือน โดยกันทางฟามินโญ Man of the Match จากเกมแชมเปี้ยนลีกที่ Liverpool นั้นสามารถเอาชนะไลป์ซิกไป 2-0 ในรายการแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมนัดที่ 2 วันนี้เปิดใจกับทางเว็บไซต์ทางการว่าถวิลหาการเล่นตำแหน่งกองกลางเป็นอย่างมากมาย เพราะตลอด 4-5 เดือนที่ผ่านมาต้องลงไปขัดตาทัพประกันหลังตัวกลางช่วยวิกฤตทีมนั่นเอง ดาวเตะวัย 7 ปีรายนี้ถูกตัดต่อพันธุกรรมถอนไปเล่นเซนเตอร์แบ็กแก้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่ตุลาคมปี 2020 แม้ภาพรวมดูดีแต่ว่าเขาก็เล่นแบบผิดธรรมชาติ โดยเกมเมื่อคืนภาพรวมเราทำได้ดีนะ การสื่อสารระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็ก การ pressing ของกองหน้าเข้าท่าไปหมด ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้ดี ทุกคนสนุกกับเกม สนุกเมื่อได้ pressing และเราก็ทำงานหนัก คิดว่าแค่อยากจะชนะเกมนี้เท่านั้น เราทราบมาว่าโอกาสอยู่ในมือของตนเอง มันคือการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม รู้ว่าเมื่อยังอยู่บนเส้นทางมันดีแค่ไหน หากเป็นแชมป์ได้ก็ดีแล้ว แล้วเราก็ทำผลงานคุณภาพเกมที่เพิ่งผ่านไป ก็หวังใช้มันต่อยอดความมั่นใจ 2 ประตูที่ทำได้เมื่อวานนี้ทำให้ทางผู้จัดการทีมเจเกนคล็อปคุม Liverpool ยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกสะสมถึง 100 ลูกกันแล้ว หงส์แดง Liverpool ยังคงไปได้สวยในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังตบเท้าเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้อย่างสวยงาม ด้วยการพิชิตแอร์แบร์ไลป์ซิกไป 2-0 ในเกมรอบ16ทีมสุดท้าย และที่ 2 คือเตะกันที่สนามปุสกัสอารีนาที่เดิมเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาชนะสกอร์รวม 2 นัด 4-0 ซึ่งตอนแรก 3 ประสานแนวรุกใช้โอกาสเปลืองเป็นอย่างมากมาย ก่อนที่จะมาปลดล็อกได้ในช่วงครึ่งหลัง ส่วนแนวรับก็ทำผลงานได้ดี ประทับใจกันเลยทีเดียว และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจเกนคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ โดยกันนี้เริ่มจากอาริซงเบเกอร์กันก่อนก็แล้วกัน โดยกันนี้พ่อหมีช่วงต้นเกมมีเซฟสำคัญกับจังหวะลูกยิงของดานี่โอโมหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกับบททดสอบอะไรมากมาย และไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย ได้ไป 6.5 คะแนน ต่อมาเชนลิสเนอร์อาโนเจอบททดสอบเยอะไปหน่อยนะฮะ งานนี้ทั้งรับทั้งรุก โดยเฉพาะการดวลกับทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนโก แต่ก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเกมรุกอาจจะไม่โดดเด่นมากมายนัก มีเติมเกมสวยในช่วงครึ่งแรกได้ไป 7 คะแนน นาธาเนียลฟิลิป งานนี้อาจจะมีบางจังหวะที่โดนคู่แข่งใช้ความเร็วเล่นงาน แต่โดยรวมนั้นถือว่าช่วยเกมรับได้ดีมากเลยนะ โดยเป็นผู้เล่นที่เคลียร์บอลได้มากที่สุดของทีมคือ 5 ครั้ง ได้ไป 8 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นโอซานคาบักนะฮะ อาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับทางฟิลิป แต่ก็มีผลงานที่ดี ไร้ข้อผิดพลาด แถมยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างจะดี ได้ไป 7 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน เดี๋ยวกันนี้เจองานไม่ค่อยหนักมากมายนัก เพราะคู่แข่งเน้นเจาะทางฝั่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนตลอดทั้งเกม ได้ไป 6.5 คะแนน ต่อมาเป็นฟาบินโญ งานนี้พ่อหมอปลานะฮะได้กลับมายืนกลางรับของถนัดเขาอีกครั้ง และก็เล่นได้อย่างน่าประทับใจ อย่างที่ทุกๆคนคาดหวังเอาไว้ โดยแท็กเกิลชนะ 3 หน และตัดบอลได้ถึง 4 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดของทีมในเกมนี้ แถมมีการผ่านบอลฉลาดหลายครั้งกันอีกด้วย ได้ไป 8.5 คะแนน เจียงโกอันคันตาร่า งานนี้นะผมเป็นอีกคนที่เล่นได้โดดเด่นในแดนกลาง ช่วยทีมได้ดีทั้งรุกและก็รับ มีโชว์สลับขาเตะ เปิดบอลในช่วงครึ่งแรก แต่น่าเสียดายที่เพื่อนจบสกอร์ไม่ได้ ได้ไป 7.5 คะแนน จอร์จินโญ่ไวดุม งานนี้เป็นกัปตันทีมนะฮะ อาจจะไม่โดดเด่นมากมายนัก แต่ก็เป็นตัวขับเคลื่อนเกมได้ดี ในจังหวะที่ทีมได้สวนกลับเร็ว ได้ไป 7 คะแนน Mohamed Salah งานนี้นะผมน่าจะทำได้มากกว่า 1 ประตู เมื่อเทียบกับโอกาสที่เขามี แต่ก็ต้องชมเจ้าตัวที่ยิงได้เยือกเย็นกับประตูขึ้นนำต่อ0ซึ่งช่วยให้ทีมคลายความกดดันได้อย่างมหาศาล ได้ไป 7 คะแนน ซาดิโอมาเน่ งานนี้เล่นด้วยความอึดอัดใจในช่วงแรก มีจังหวะได้ตามมงซ้ำอย่างน่าผิดหวัง แต่เจ้าตัวก็ยังคงเล่นด้วยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจ จนกระทั่งได้รางวัลผลตอบแทนในช่วงครึ่งหลัง ด้วยการยิงประตูปิดท้ายไป 2-0 ได้ไป 7 คะแนน จิโก้โชต้า งานนี้มีโอกาสที่สวยมากมายกว่าใครเพื่อน แต่จบสกอร์ไม่ได้เองกระนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าตัว กับจังหวะที่แอสซิสต์ให้กับทางซาร่ายิงประตูขึ้นนำไป 1-0 ได้ไป 6.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้นะผมก็จะมีดีบ็อกโอริกี้ลงมาแทนโชต้า อยู่ในสนามไปถึง 3 นาทีก็จัดแอสซิสต์สุดคุ้ม และก็สุดคมให้กับมาเน่กระทุ้งประตูที่ 2 และจากนั้นก็มีโอกาสยิงแบบได้เสียวกันอีกครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน นาบีเกตางานนี้แทนทีโก้อัลคันตาร่า ช่วยเติมพลังแดนกลางได้ดีไม่ใช่น้อย สร้างโอกาสให้กับเพื่อนลุ้นทำประตูถึง 2 ครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน เจมิเนอร์งานนี้แทนไวดุมนะฮะงานนี้ไม่สามารถให้คะแนนได้อเล็กอเล็กเชมเบเรน งานนี้ก็ไม่ให้สามารถให้คะแนนได้ แล้วก็คอสตัสซิมิคาสนะฮะงานนี้ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ